คุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปดูเลข สากเต่าไม่เน่าไม่เปื่อยแม่ชีนะครับ เต่า เต่าที่รู้ภาษานะครับ มาอยู่กับแม่ชีเป็นเวลาเกือบห้าหกปีนะครับ เวลา ที่เต่าเสียไปแล้วนะครับ ไม่เน่าไม่เปื่อย แล้วก็ว่ามีโครงเต่ามีตัวเลขอยู่ในเต่ามาด้วยนะครับไปเราไปดูกันว่า เลขในเต่าจะเป็นตัวอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกับแม่ชีนะครับผม
ไปพาไปด้วยมันจะฉี่ใส่น่ะคือเยี่ยวเยี่ยวพอทาใส่ปุ๊บ
อันนี้เขาเรียกเต่าอะไรแม่นี่
เต่าทอง
เต่าทอง
เพราะว่าสีมันเหมือนทองน่ะ
อืมสีเหมือนเหมือนทอง
จ้ะมันมีพุทธรูปอยู่อ้อมอยู่
คือ ได้มายังไงแม่ที่ไปที่มาเต่านี้
โอ้เต่านี้เหรอ
ครับผม
มันถูกเขาไอ้อะไรเนี่ยเขาเขาเรียกว่าทำพิธีเจาะเจาะกระดองมันนะ
จกกระดอง
เออไม่รู้ทำอะไรมีชีสงสารก็ไปเอาออก นี่เขาอยู่กับมีชีตลอดเลยให้ไปอยู่ที่ไหนก็ไม่ไป
ก็เลยแม่เอามาเลี้ยงมาไว้เลย
จ้ะ
อ๋อ ก็คือนอนนอนกับเต่านี้ห้าปี
ใช่นอนตลอด
อืม
นอนในอกเอาทำเป็นหมอนนู้นก็มี
ถ้าเป็นมอญล้นก็มี
จ้ะจนหลวงตาดามมิชีหลวงพ่อนะ
หลวงพ่อหลวงพ่อทรงทันดาเลย
ท่านบอกว่า ใช่ว่าเอาอะไรไม่รู้เรื่อง
อืม
ให้เต่ามานอนเดี๋ยวกัดกัดหูไอหัว <laughs> กัดใบหูแล้วกัดแขน
กัดไปหัว โอ้ไม่เคยกัด
ไม่ไม่ทำ
อ๋อ แล้วที่ไปที่มาที่มัน ตายเป็นไงแม่ที่มันตุยเนี่ยมัน
คือคือวันนั้นสิบห้าค่ำหลวงปู่ว่ากันอย่างนี้เลยเขามองหน้าหลวงหลวงปู่น่ะเขาก็ร้องไห้น้ำตาไหลออกเนาะนี่เช้ามาคุณชีก็นึกว่ายังมีชีวิตอยู่ที่ไหนได้เขาตายในวันนั้นเลย
เต่า คือตายตั้งแต่วันนั้นอืม
จ้าเจ็ดเจ็ดวันเนี่ย คือฝนตกเลยทั้งวันเลยตกทุกวันเลยนะแต่ก่อนมันแล้งนะชาวบ้านนี่นะแล้ง อ่าฝนไม่ตก แต่พอเขาไปเนี่ยฝนตกดีมากเลย
อืม
ชมชื่น
ฝนตกแรงเลย
จ้า
แล้วคือที่ตายไปก็ยังอยู่อย่างนี้ไม่ไม่ไม่ยุบไม่สลายย่อยสลาย
ไม่ยุบไม่สลายหมาก็ไม่เข้าไปหนูอยู่ตรงนั้น
อืม ไม่เหม็นไม่อะไรเลย
ไม่ไม่เหม็น
ไม่มีเหม็นเลย
จ้า
อ
อยู่ตืรงนี้มีที่เอาไว้ไอ้คือโหนึกนะนึกถึงคิดถึงนะเอาไว้สิบห้าวันมันมันไม่เหม็นน่ะ
ม คิดถึงเต่า ก็คือสงสารเลยเอาไว้ไม่ได้
ใช่เอาสภาพใส่ลังเอาไว้เหมือนคนนี่แหละ มันก็ไม่ไม่เหม็นทรงกลิ่นเหม็นอะไร
โอ้ก็คือยังอยู่กระดองยังอยู่เต็มเลยไม่ไม่ไม่เน่าไม่เปื่อยอืม
อืม บอกเลยบอกว่าพ่อพ่อหนูจะทำยังไงเขาไม่เหม็นทำยังไง
นี่
พ่อเอาว่า เอาไว้ไอไปไว้ที่ห้อง
อุ้ย
อืม
โอ้ถึงเวลา
จ้ะพอถึงเวลา พอถึงเวลาเขาก็ พ่อบอกว่าเอาไปไว้ที่ต้นดอกพุธ อืมเพราะว่าทำบุญให้เขา
ได้ทำบุญให้แม่นี่
มีที่ก็จุดธูปปักทำบุญอธิษฐานกรวดน้ำให้เขานะ
อืม
อืม
โอ้ถ้าเป็นถ้าใครไอ้นั่นนะแม่ถ้าถ้าใครรอพระเนี่ยเอาไปเป็นมวลสารได้นะ
จะไป ไปไปนู้นเนี่ยไป
อืม
ไปบ้านอะไรไปบ้านสะเดาเนี่ยอุ้มเขาไปเนี่ยได้ได้ข้าวสารให้หลวงปู่นะ
อืม
แล้วไม่ใช่ได้น้อยๆด้วยนะเป็นรถนะ
นี่เนี่ย
จ้าเขาถวายไม่รู้อะไรต่อมีอะไรข้าวสารทั้งข้าวเปลือกทั้งกับข้าว
เต่า เต่าให้โชคตัวนี้เนาะ
จ้าไม่ชีจะอุ้มโยมก็ชอบโยมก็คนนั้นก็ชอบคนนี้ก็ชอบนะแค่มองตาหน้าตาลักๆลัก
ครับ คือไม่ดื้อไม่อะไรไม่วิ่ง
ๆไม่ดื้อไม่ดื้อ
แม่ก็อุ้มไปด้วย
จ้าไปไหนเอาไปด้วยแล้วไปข้างนอกอย่างนี้ปล่อยให้เขาไปหาน้ำหาอะไรไม่ได้ขังนะปล่อยธรรมดา
อืม
แต่เขาก็ไม่ไปไหนนะไปแป๊บหนึ่งก็กลับมาเดินเข้าห้อง อยู่ที่ตรงเดิม
อืม ส่วนมากเขานอนอยู่ตรงนี่ไม่ไกลๆไม่จี
เนี่ยนอนตรงนี้แหละ
ไกลๆไม่จีนะ
จ้าใกล้ไม่ชี
ไม่ไปไหนเลย
ไม่ไม่ไปไหน โยมที่ระยองเขามาอะไรไหนไอ้เจ้าเต่าทองไปไหนนี่ยังไงเขาก็เอาขนมมาชีบอกว่าซื้อขนมไอ้ที่เป็นกลมๆน่ะมันขนม
เต่าทอง
เอ่อที่เป็นแป้งๆน่ะเขาจะกินดีดี
อืม
แต่ไม่กินผักไม่กินอะไรกินขนมกับน้ำ ก็อยู่ได้กล้วยอะไรประมาณนี้
กลัวเขากินกันอยู่ได้อ๋อ
อืม
แสดงว่าเขาก็มี เอฟ ซี ของเขาอยู่ด้วยเยอะแต่ก่อนเขารู้จักเยอะไหมมีคนรู้จักไหม
ไม่ไม่ไม่รู้จักแต่คนคนไหนที่มาหาหลวงปู่เขาก็เขามาดูเขาก็ใส่เงินอยู่ในนี่ให้เขา
อืมเต่าทอง
อืม อืมเพราะว่าหลวงปู่ว่าดูเตาเอาหลวงปู่ว่าอย่างเงี้ยดูเตา
ประธานถ้าใครอย่าหาเลขก็ให้มาดูที่เตาเอา
ไม่รู้แหละแต่ท่านว่าดูเอามันเกล็ดมันสวยคนเขาว่าชมว่าเกล็ดสวยมากอ้อสีทองอารามเลยนะ
อืม
สีสีแบบนี้เลย
สี่อารามก็ยัง ถึงนานหลายปีก็ยังโอเคนะแม่ดู
จ้ะตาม
อาย
ตามเห็นที่อื่นอ่ะมัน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 จะแตกแหละ
อันนี้กี่ปีแล้วแม่ที่เสียนี่หลายปีแล้วบ่นี่
โอ้หลายปีแล้ว
เป็นสิบปีแล้วบ่นี่
ไม่พูดหลวงปู่มาอยู่ตรงนี้พศตรงไหนไม่ห้าปีหรือหกปีนี่แหละ
โอ้แต่เขาก็ยังอยู่แบบนี้
แต่เขาลูกเจ็ดปีนี่แหละที่เพราะว่าอยู่ที่วัดพยุงก็เอามาค่ะ ตามมา
อืม
มาอยู่นี่ ห้าปีเนี่ย
ครับอันนี้ก็คือ
แต่การเสียอีกก็เป็นสิบปีเนี่ยอยู่ทุกวันนี้ไม่รู้กี่มันมากกว่านั้นนะ มากกว่านั้นดูสิเขาสวยมากนะ
ครับก็อยู่สภาพเหมือน ถ้าดูจริงก็ยัง กระดองเขาก็ยังโอเคนะแม่เนาะ
จ้า
ถึงแม้จะนานมากก็ยัง
ชอบชอบหลอกไอ้ชอบหยอกคนอื่นน่ะใครมาอย่างนี้แกชอบน่ะ แกชอบแกจะไปชิดอยู่ด้วยไปทำอะไรนะ
อืม แต่แค่ไปแอบแอบ
แอบมองหน้าแล้วก็แอบอยู่แบบนิ่งน่ะคือชอบ <laughs> ไม่ชอบผู้หญิงผู้ชายน่ะไม่ทำร้ายใคร
อืมไม่เคยกัดใครเลย
อืมไม่ไม่ทำร้าย
นอนกับแม่ตลอดโอ้
ตลอดนอนตลอดนอนกับเตา
นอนกับเตา อืมตอนนี้
พาทำวัดสวดมนต์นั่งสมาธิเขาก็มานั่งอยู่ในเตา
มานั่งอยู่ในตังอีก
จ้า
อ๋อ
สวดสวดมนต์จนจบนี่แหละอันนี้พูดเรื่องจริงนะ
ครับ
ที่สัมผัสมาไม่ใช่ว่าโกหกนะพูดเรื่องจริง จนพ่อว่าเออ ถ้ายังโยมเพราะว่าคุยกับเขาได้เนาะ
ครับ
แต่มันยิ่งคุยคุยไม่พูดตามภาษาคนเราธรรมดานี่แหละเออมารับศีลด้วยกันนะมาทำวัดด้วยกันนะเขามองหน้าเขาก็คลานมาแล้ว ไม่จะรู้จักนะ
ครับก็
หมาแมวก็ไม่ทำอะไรนะหมาแมวก็ชอบคลุกคลีกับเต่ามานอนกับเต่า เขาเป็นได้ทั้งหมดนะ
เดี๋ยว แม่บอกว่าแต่ก่อนเขาเคยให้โชคโยมกันตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ย มีคนเคยถูก
ไม่รู้อันนี้ไม่ใช่ก็ไม่รู้เพราะเขาไม่เคยบอกโชคโยมแล้วแต่เขาจะมองเอาอะไรนี่นะ
แล้วจะมองเอาอ๋อครับผม
อืมแล้วแต่เขาจะมองเห็น
แต่ถ้าใครมีแนวทางมองเห็นนะครับ
อ่ะ
สามเจ็ดห้าทุกคนอ่ะลองดูนะครับสามเจ็ดห้า ครับไปดูเลขเต่าทุกคนนี่เด้อ เลขเต่าไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับอ่าลูกหลานคอเด้อตายายเด้อนะครับ นี่ครับ สามเจ็ดห้านะครับ สามเจ็ดห้าไปเที่ยวลาวก่อนก็ได้นะครับ สามเจ็ดห้าไปเที่ยวลาวก่อนก็ได้นะครับผม สามเจ็ดห้า ไปเที่ยวลาวก่อนก็ได้นะครับผม